เปิดอายุ เอ้ ชุติมา หลังอดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกแฉไม่จ่ายค่างวดบ้านและค่ารถเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นักข่าวชื่อดังอย่างปอเปี๊ยะกาลเวลาได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เกิดอะไรขึ้นดาราหนุ่มโร่ร้องสื่อแฟนเก่าที่เป็นดาราสาวรุ่นใหญ่ทำเดือดร้อน เอารถหรูไปซ่อนไม่ยอมผ่อน จนฝ่ายชายจ่อถูกฟ้อง และนอกจากนี้ล่าสุดในเวลาต่อมา ก็ได้มีการเปิดเผยแล้วว่า นักแสดงคนดังกล่าวก็คือฟร้องศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเอ้ชุติมานายนา ที่ได้เลิกรากันไปแล้วแล้วก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โดยทางด้านฟร้องศุภกิจก็ได้เดินทางไปร้องขอความช่วยเหลือเพจสายใหม่ต้องรอด โดยได้อ้างว่าหลังจากที่เลิกรากับนักแสดงรุ่นใหญ่ ตนก็ได้ย้ายออกมาจากบ้านและฝ่ายหญิงก็ได้ขอรถยนต์หรูแล้วก็บ้าน ซึ่งเป็นชื่อของฝ่ายชายเอาไว้ แล้วก็รับปากว่าจะทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุด ต่อมาพบว่าทางบ้านแล้วก็รถหรูเนี่ยที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ค้างผ่อนค่างวดกว่า 5 เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ก็ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน เนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ยอมผ่อนค่ารถต่อ แล้วก็นำรถไปซ่อนไม่ยอมส่งมอบรถคืน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุนักแสดงดังอย่างคุณเอ้ชุติมา หลังอดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกแฉไม่ยอมจ่ายค่างวดบ้านแล้วก็ค่ารถ ซึ่งคุณเอ้ชุติมาเกิดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พศ 2510 ปัจจุบันมีอายุ 55 ปี